สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะฮะกัสซ่า Channel วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft อยู่กับ เอ็ม ซี Cosmo นะฮะ นี่เป็น เอ็ม ซี Cosmo ที่เป็นเซิร์ฟมินิเกมนะฮะคล้ายๆต่างประเทศ โอเคแล้วก็จะมาเล่น กันนะครับ มินิเกมนี้ชื่อมินิเกมว่า SkyWar เล่นกันเลย นะครับ ต้องรอแปดคนแล้วจะเหลือสิบวิแล้วก็รอสิบวินะคะ ไปดูว่าเราจะชนะกันหรือไม่นะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานถามว่าไปอยู่ไหนกันครับก็อยู่บ้านนั่นแหละขี้เกียจคลิปไมค์พังด้วยนะครับไมค์ผม ไมค์ผมพังด้วย ไมค์แม่งเป็นไรไม่รู้พังหาเวลาซื้อใหม่แล้วแม่ก็บอกว่า จะ ซื้อ ไอ ดี แท้ให้ ก็เลย กะว่าจะไม่อัดกะว่าจะอัดไปตอนซื้อ ไอ ดี แท้เสร็จแล้วอ่ะแล้วค่อยมาอัดอีกทีนึงนะครับ แต่ไหนๆก็เล่นเล่นเซิร์ฟนี้ละมาอัดซะหน่อยก็ดี โอเค อืม นะครับ เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ได้ใต้ล่าง description นะฮะเพื่อ ให้ทุกคนได้ไปดาวน์โหลดเล่นกัน นะครับบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่ผมก็มาบอกไว้ก่อนเผื่อไม่ได้ฮะ โอเคอัพดาบดาบดาบหมดแล้วโว้ อืม สูงสุดแค่เจ็ดเหรอ เฮ้ยแปด สูงสุดแปดอืมอ้าวลืมแล้วตู เจ็ดก็เจ็ดวะอืมชั่วแล้วเนี่ย มิชชั่นอะนะ แปลกเลย อือหือโปรเจกต์ตายโปรเจกต์นะ อืมโพชั่น รองเท้า อีพีหมดวะ มีไหม นี่ ยังมียังมี <coughs> เดี๋ยวเราจะอัพของก่อนนะ พอเราอัพของเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกัน เราเพื่อ อืม อุ้ย พังได้ โอเค อัพกันหมดหรือยังนะ ไม่น่าจะมีแล้ว เอาน้ำเผื่อด้วยเพื่อเราโดนไฟแล้วนะ โอเค เออ ก็ยังมีเหลืออยู่นี่หว่า ปึ้ง ปึ้ง ให้วิ่ง เอาธนู เอาธนู เอาสูงสูงหน่อย เอาอะไรวะ อ่า power หนึ่งเองโหต้องแปดเสีย อี พี ต้องแปดเนี่ย ช่างนะครับ อืม หาคน คน คน เฮ้ย เหลือสามคนหนึ่งเหรอ เหลือสามคนเหรอ อืม อืม ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่ามัน อือหือ ก็ไม่แน่ใจอยู่ข้างๆกูเลย ไม่แน่ใจอยู่ข้างๆกูเลย ดูแม่งปิด ปิดอย่างมิด เอา ไม่มีช่องว่างให้นี่เลย เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ <laughs> เหลือ เหลือ เหลือกี่คนนะ เหลือสอง <laughs> อ๋อ โดนตี โดนตี อ๋อ อ๋อ โดนตีตายเลย ไป เราขึ้นนะ อือหือ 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 เราเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกตานะ ได้ คุณเล่นอย่างนี้กับผมใช่ไหม กูสาเหลือเป็นสองคนสุดท้ายแล้วอะกะว่าจะชนะเออ โธ่ ได้ ได้ คุณเล่นอย่างนี้ เฮ้ย เอามา โอเค เออ จะค้างก่อน เฮ้ย เมาส์ติด ก็ไปซื้อเมาส์ใหม่มาได้ เมาส์ไร้สาย ผม <laughs> ผมก็ไปซื้อเมาส์ไร้สายมานะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้ามั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ก็สองร้อยเก้าสิบเก้ามั้ง เป็นรุ่นเลยวะ เค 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 ถุย กูเครียดเลย มึงวางบล็อกอย่างนี้ กูเครียดเลย เออ โอเค จะยิงดูหน้า จะยิงโตหน้า จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ตาย <laughs> โดนครับโดน ล่อตาล่อใจอันนี้โดนอย่างเดียว โถไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก โถแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดยังรอดยังรอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ใต้ description เลยครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไอ พี ไว้ให้เล่นกันนะครับเออแล้วก็เซิร์ฟนี้สามารถเปลี่ยน skin เป็น ไอ ดี แท้ได้เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เท่านั้นถึงจะถึงเราจะเห็น skin นะฮะอย่างแรกครับเราทับ skin set ตามตาม ตามด้วยชื่อของคน ไอ ดี แท้ของเรานะคะใครก็ได้พี่ทูพี่พีทพี่คิโรซังพี่อาร์มรีวิวพี่ฟิลลี่คุงอะไรดะเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอันนี้ผมใช้ ไอ ดี ปลอมนะยังไม่ได้ซื้อ ไอ ดี แท้ ไอ ดี แท้ก็เดี๋ยวจะได้แล้วแหละตอนนี้ก็ขอตัวครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย